กินใหม่ดิลองชิมใหม่ดิ ไม่เห็นเผ็ดเลย
มั่วเปล่า มั่วเปล่า
ไม่มั่วหรอก
เปล่ามั่วไหม
หนูเนี่ยแหละมั่ว
มาบูมั่วไหมคะ
ไม่มั่ว จะเล่นตัวนู้นนะมั่ว
มั่วใช่ไหม
ใช่เหรอ
เออมาบูมั่ว
ใช่เหรอ
เออ
ใช่
ไหน
มีไง
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
แค่
เผ็ดปะไม่เห็นจะเผ็ดเลย
มันไม่ได้ใส่พริกซะหน่อย
รู้จักไปรู้จักแล้ว
ไม่ได้ใส่
เออ
มามาเบื่อแล้วที่หนูต้องไปแล้ว
นี่ไงอยู่นู่น
ที่ที่ใส่พริกนะเมื่อกี้อันนี้
หนู
อืม อืม
มามาเจอนี่ได้ตอนหนูแต่ใช่ไหม
มันไม่ได้ใส่อันนี้มันไม่ได้ใส่
มี ใจไปแล้ว
ไม่ได้ใส่
พี่ยังไม่ได้เราดู
อันนี้เราจะเปะเปะ
อันนี้อันนี้อะเผ็ดอันนู้นของหนูนะไม่เผ็ด
ตัวนู้นเปะ
เอออันนี้อันนี้อะเผ็ด
จะมาเบิ่งจะบ้านนี้อะไรจะเนี่ยเปะ
ใช่อันนี้อันนี้อันนี้เผ็ดของหนูนะไม่เผ็ด
อันเนี้ยที่จะมาเปิดนี่จะได้โตโต เปะ
อันนี้จะเผ็ดได้ไงอันนี้มันยังไม่ได้ใส่พริกเลยจะเผ็ดได้ไง
อันนี้จะเปะต่อ
ใช่อันนี้เผ็ด แต่อันนู้นน่ะของหนูน่ะไม่เผ็ด
ตัวนี้จะเปะต่อ
ฮะ
ตัวนี้จะเปะต่อ
อันนี้ไม่เผ็ด
ตัวแก
เนี่ย
ฮะ
เย้
ไม่เผ็ด
คุณจะเลย
Wow.
แล้วคุณจะเรียน
อร่อยป่ะไข่มุก อร่อยป่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยอร่อยเหรอ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะแค่ใส่น้ำปลาอย่างเดียวอร่อย
เลยสิ อร่อยแค่ไหนบอกสิ แค่ไม่ต้องใส่อะไรก็อร่อยค่ะ
ตา
อร่อยจ้า แล้วหนูจะกินหมดไหมนั่นน่ะ หมดปะกินหมดไหม
หมดค่ะบอกสิ
ฮะ
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ถ้ากินไม่หมดกลับบ้านไม่ได้นะ
เที่ยว
ทำไม
โอเคป่ะ
รอดูสิ
ต้องกินให้หมดนะ ถ้ากินไม่หมดกลับบ้านไม่ได้นะ โอเคป่ะ กินหมดป่ะ ไม่หมด เออมาหมดเราเล่น มาหมดเราเล่น กินเท่าที่กินได้
ค่ะ เสะ
เจอกันที่นึง
มาพูดดิ
บ่อย
อร่อย
ใช่เหรอ มาพูดมาอีกทีดิ
บ่อย
อร่อย อร่อยดิ
โดด
ฟันหนูมีกี่ซี่
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
ฟันหนูมีกี่ซี่ ฟังฟัง
ตาลงไปแล้วเราเรียกว่าปั๊บ ฮะ ตาอันไปแล้ว
เหรอ มันคือ
เปื่อ ไอ้จีจีมาเปื่อมาเปื่อ
เหรอ
มาเพื่อ
เหรอ
อืม
อร่อยไหม ฮะ อะไรนะ อะไรเหรอ อะไรเหรอนั่นน่ะ
มองจะสอน อันเนี้ย
อันนั้นมันคืออะไร
ปอไม่อะไรเลย
อันนั้นมันคือ
ปลา ปลา
ปลาไม่ใช่ปลา
ดิ
ปลาบุ้ง
ไม่ใช่ผักบุ้งผักชี
จี
เออ หนูเรียกไม่ถูกนั่นน่ะ
ปอไม่อะไรเลย
อะไร
อันนั้นอะไรเหรอน้ำตาปิด
น้ำตาค่ะ
หน้าต่าง
อีด้วย
น้ำตาปิด
ปิดด้วย
หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
ฮะ
อยากเป็นแม่ค้าเหรอ
ฮะ
หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร
ปิดน้ำฮะตา
ฮะ
ปีไหมค่ะ
เป็นแม่ค้า เป็นแม่ค้าจะขายอะไร
แต่บอมตาเจ็บ
ขายขนมจีนเหรอ
ส่งให้หน่อย
อร่อยไหมไข่มุกอร่อยไหม
ปวดหัว ใจ